Bounce.
ครับก็กลับสวัสดีคนไทยที่ใส่เยอรมันทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราพบกับในช่อง Bas GB เกมเมอร์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเข้าเซิร์ฟนอกนะครับ แบบไม่ต้องแบบโหลดเซิร์ฟนอกเลยนะครับ แค่โหลดแอปตัวนี้ก็เข้าได้แล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็เข้ามาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ในแถบของ วี ไอ พี นะครับ มันก็จะมีเลือกของหลายประเทศนะครับ แบบเยอะมากเลยนะครับ เยอะสุดๆเลยนะครับ มีแบบเจปง Japan มีไต้หวัน มีแบบแคนาดา บราซิล ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนของแถบฟรีนะครับ ถ้าคุณไม่อยากเสียอะไร แต่แถบอันนี้นะครับ มันก็สามารถเข้าฟรีได้เหมือนกันนะครับ แต่คุณนะครับต้องชมวิดีโอกันนะครับ ถึงจะเข้าฟรีได้นะครับ โอเค เรามาดูของแถบฟรีกันเลยนะครับ แถบฟรีก็กดเข้าไปก็เปิดใช้งานได้ คุณสังเกตนะครับ ใช้งานนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นรูปโลกนะครับ ดูผมปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ รูปโลกก็จะหายนะครับ ถ้ารูปโลกขึ้นนะครับ ก็แปลว่าใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ เปิดเสร็จนะครับ คุณก็เข้าฟรีฟง Free Fire นะครับ ถ้าเข้า Free Fire นะครับ ก็จะเป็นแบบของเซิร์ฟนั้นๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีโหลดนะครับ เดี๋ยวผมไปกันเลยนะครับ โอเค ไปกันเลย วิธีโหลดแอปนะครับ ก็จะต้องพิมพ์ว่า P A N D A แล้วก็เว้นวรรคนะครับ V P แล้วก็ N นะครับ นี่นะครับ มันจะมีอยู่อันนี้นะครับ หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ มันก็น่าจะเหมือนกันนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย